สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมา ชมบรรยากาศนอกสถานที่ครับมื้อนี้ หาอยู่หากินวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพุ่นทางพุ่นก็ยกสะดุ้งอยู่นี่ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาไส่บั้งลันครับมื้อนี้มากับลุง นี่บั้งแรกครับพี่น้องครับ หลายคนเพิ่นถามหาว่าคือ บ่พาไปหาอยู่หากินแน่ว่าซั่นมื้อนี้ก็สิ จัดให้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็สิบ่ลงดอกผมเป็นตากล้องอย่างเดียว นี่ให้ลุงเพิ่นโชว์ฝีมือ ประมาณจักบั้งพอมิดมื้อนี้
โอ้ยเพิ่นประมาณ40พุ่น
ประมาณ40ครับพี่น้องไปทั้งเรือ
หาหม่องปลาไหลก่อน
เลือกบ่นอนนี่เนาะ โอ้ย ผมลงลุยก่อน
ลงมาหยัง
เปลี่ยนทางแล้ว
โอ้
เงียก็สิเป็นเงีย
ใครเงี้ยเพิ่นเบิ่งนำปลาหอย
หอย เงียหอย วิธีการใส่ หลายคนไม่เคยเห็นนะครับ
หาวิธีใส่ก็ได้ เรียบร้อยลังนี่เรียบแล้ว
ต่อไปเด้อบาดนี่
เอาวางนี้ก่อน
นี่ น้ำมันลงครับพี่น้องน้ำแห้ง
มันแรง
ตะกี้มันอยู่ทั้งคู่พุ่น
มันแรงมันแรง
เรามีวิธีเรียกอันสถานที่ใส่จั่งใดน้อพ่อมิตรนี่เนาะ
หมองใส่หมองหกหกเนี่ย
66ติ
หกหกกะว่าปลาไหลมันสิอยู่เนี่ย เป็นแปลนมันก็บ่ค่อยเข้าบ่ดีปานใดแล้ว นี่ใส่เงียก็ได้ก็ใส่หลังละซ้ำนี่ล่ะ บ่หอยล้วนๆ
อู้ยายกับหลานย่างทั้งคู่ครับ วิธีการใส่น้ำมัน66ว่าซั่น
กลขึ้นจักน้อยยังบ่ตาย เอาไปแล้ว ตรวจเบิ่งปากกันพร้อมให้มีแนวอัด โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยไปหลังที่สอง ประมาณ40หลังเด้อครับมื้อนี้ อาจจะมาลุ้นมื้ออื่น บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องโอ้เขาเจ้าใส่พากันซิดเบ็ด หาอยู่หากิน หลังต่อไป
เปลี่ยนอันนี้มัน เปลี่ยนหลัก มันเข้ายาก ต้องเปลี่ยนออก ตัวสั่นใส่ อาหารปลาไหล อันโอสะของมันบัดนี้
นี่ ใส่น้ำหมูหกทีแล้วครับพี่น้องครับ
หน่อยครับน้ำปี
บรรยากาศโอ้ เจ้าหาอยู่หากิน พี่น้องซิดเบ็ด บรรยากาศบ้านเฮา ลอยไปอีก นะ สะดุ้ง
ฝนก็บ่ตกแล้ว
แรงคักแรงแน่นะให้หน้าก็บ่มีน้ำพี่น้อง ไปจุดใส่เบ็ดกบก็บ่ได้ใส่ ไปแล้วลงไปแล้ว ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ ไปอยู่พุ่นผู้เดียวแล้วบาดนี้
นี่หมูอีขวัญ
บ่
น้องขวัญเดี๋ยวนี้
นี่มันสิเบ็ด
หน้าแล้งบ่มีแนวสิเฮ็ดแล้วหาอยู่หากิน ได้ หากินสืบมื้อ วิถีชีวิตของอีสานเป็นจั่งซี้ละ
ได้ปลาบ่ได้ได้ออกกล้องก็พอ
สอนเด้อว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ็ดไปไกลได้เด้อแม่ตู้สิอายคน
<laughs>
แม่ตู้
เด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อายเต้านะ
เบิ่ง
บ่อายแล้วผู้อยู่เกาหลีมันถาเบิ่งอยู่
ว้ายตะย่านว่า
<laughs>
ตะย่าน หมานกับไข่ดอกตี้มาหาก็ได้ มาข้าวเบ็ดเป่าไวๆอยู่นี่ ซ้อนซาด นายนายนาย
ได้แล้วเด้อว่าแต่เนาะแม่นเนาะ
ได้เบ็ดบ่
เออได้เบ็ด
หลังต่อไป
ฟังนั่งใกล้
หลังต่อไป
ถอดสลักไป
ใส่เงียบาดนี้
คิดขาเท่าเบียนนั่นล่ะมันสิมาปฏิว่า ห่วยแม่เฒ่าน้อยจังไดมาจังไดมันสิว่าซั่นดอกเลยคิดขาอยู่นี่
นี่นะครับมันฮกๆนี่แหละอะไรมันอยู่ประสัน
กินเดียวแล้วมันก็แหงกินอยู่นี่ กินแบบได้บุ ใส่ถุงเท้ามันก็เหี่ยออกเนี่ย เมื่อวานนุ่งส่งขาสั้นมื้อนี้ใส่อยู่เด้อกางเกงในน่ะ
โอ้ย ปะกางเกงในบ่ใส่ละปากกูบ่ได้
<laughs>
น้อง บัดขึ้นเงี้ยวบัดขึ้นเงี้ยวพุ่นเด้อจ้าบอก
จะนายคนเว้ย
เรียบร้อย
ร้อย
บ่
น้อง
นั่งอยู่ล่ะเห็นก้น
อู้ผู้น้อยๆอยู่เทิงเถียงพู้นพี่น้อง
การแม่นอันนั้นมันก็เถียงต้นๆที่เก่าแค่มันนุ่งส่งในก็ได้
งาน
เออ
ของบ่เป็นของน้ำเนาะ
เออ ว่ากูนายคนเด้ มันก็สิเห็นก้นต้นคือเก่าตัว
อย่าเว้าเยอะ
ส่งในมันก็สิเฮือแล้วไปคือเก่าตัว
มุก
อ้ายนั่นก็มาใส่เบิ่นน่ะ
ชายเทียบอยู่ส่งในกับบ่นุ่งบ่
เออ
จะว่าถอจะว่าถอ
ข้าวรด
ถ่ายเอานี่ล่ะ วิถีชีวิตบ้านเฮา
ข้าวเลย
มาเอาเลย
หาอยู่หากินจั่งใด
หากินน้ำ จะฟังด่านน้ำด่านไปดีละ
<laughs>
หากินน้ำห้องตะข้องไปนี่ละที่ นาย
เบ็ดยาวพี่น้อง
ที่คิดเบ็ด ล่อปลามาล่อมาคือไล่หนีก็บ่
<laughs>
ความสามารถแต่พอตัวตีน้ำเบิ่มๆ
เออป่านนั้นว่าอัน หมูไล่ป่าบักกะแลงสวดสวดติทางเจ้าของแฮงสีบึ้มบึ้มบึ้มอยู่บ่
อ้าวมันสีคนละอย่าง
<coughs>
เห็นบ่
ฮะ
สีคนละอย่าง
ของไผของมันบ่
งาน อันนั้นก็ของเขาเนาะ
โอ้แดดเลยพี่น้อง
ไปเบิ่งอยู่ในที่ของเจ้าของล่ะมื้อแลงเมียเมยบ่ได้เอามา
มื้อแลงจั่งเบิ่ง
ยายจอยหยุดต้องเจาะเสียงยายจอยแว่นแว่นอยู่ล่ะ
<laughs>
นี่มันก็คงจักกันแล้ววิถีชีวิต หลังเดียวข้างหน้า
นี่พี่น้อง อีก นี่ อันนี้ไม่
โอ้ยน้ำก็ไหลคักเนาะ นี่
หยอกหยอกลง
น้ำน้อย
เรียบร้อย
แล้วก็สวดเบิ่งง่ามัน หามีอย่างอัดง่ามัน แล้วมันก็เข้าบ่ได้ดิอะไรก็ได้
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอรับชม
เรียบร้อย
มื้ออื่น นี่เรียบร้อย
มื้ออื่นมาข่อยสิมากินข้าวสวยพี่
แม่นมาเลยสิมาอยู่
ม่วนแซงละมื้ออื่น
สิมาอยู่มาแท้
เออมื้อข่อยเอาด่างมาไหม
ๆเออ
ด่างมากวาด
พอดีละ
ยังบ่ทันได้บอกแล้วว่าบอกเพิ่นแล้ว
ข่อยยังว่าฝากบอกยายเบนเด้อยังว่าอยู่
ฝากบอกข่อยห้อยบ่ทันได้บอกอยู่
แม่นแล้วเจ้าลืม
แล้วบ่ทันลืมเด้อว่าบอกก่อนบ่นี่แม่
ว่าสิเซอร์ไพรส์อยู่ดิ
ค่อยบ่ได้เว้าซ้ำ นายเด้เนาะ
บ่ได้บอกซ้ำจี
ว่าสิได้บอกยายแปรอยู่ดอกซั่น
บอกแล้วเนี่ย
เออมื้ออื่นน่ะส่วนยายแปรมาแท้ๆอืม
กินก็สวยเหมือนกัน บ่ค่อยสิ อ้อมป่าน้ำเหือเพี้ยล่ะพอได้กิน
แล้วบ่แม่นสิได้หลายโพด
เอ้ยขึ้นแล้วพี่น้องนะ อากาศ มากับหลาน เอ้ย แรงคักเด้อพี่น้องเด้อทางอุดร ทางอำเภอพิบูลรักษ์ โอ้ยผมจะพาพี่น้องไปยกสะดุ้งเด้อบาดนี้ ไปโอว่าไปยกสะดุ้งเด้อ ยกได้บ่ เป็นหยังคือยกบ่ได้ เมื่อกี้คือว่ายกได้อยู่ซั่นน่ะ ผู้ใดตั๋ว เป็นหยังคือตั๋ว มันสิล่มเด้ เดี๋ยวกลับมาพี่ <laughs> บอกแม่มาส่งแล้ว โอ้โหนะพี่น้องแรงแรงคักกูนะ เฮ้ย น้ำมางวดกับน้องมันจะขึ้นมาฮอดพี่ นึกมาฮอดพี่ แป๊บเดียวพี่น้องน้ำแห้งเบิดแล้ว นี่พาพี่พาน้องมายกสะดุ้ง เฮ้ย เอายัง สวนผักใหญ่ อย่าดึกลงไป
ปลาโดใหญ่มาเขาสะดุ้งเนี่ยที่มือน่ะ